50ทุกคนครับ FC ขอมาวันนี้ครั้งแรกจัดไปก่อนครับ500แรกของเรา ทุน500 bet 50คอนเทนต์วันนี้ทุกคนครับ FC ขอมานะจัดให้ฮะ จัดให้ฮะอย่าให้บางเล่นครับ ค่อนข้าง ตึงเลยทีเดียวนะคอนเทนต์นี้นะพูดเลยดูครับทุกคนครับตึงไหมล่ะครับ500แรกหมดไปโดยไม่มีอะไรเกิดขึ้นหรือเปล่าครับเนี่ยโอ้โหได้กลับมาแล้ว30 บาทสุดยอดทุกคนครับเลิกได้เลยนะเนี่ย ไอ้หมดตูดไหมโอ้โหไม้สุดท้ายยังมา เอ้ย อะไรเฮ้ยอะไรเฮ้ยโอ้โหไม่ลงยังไงล่ะเฮ้ย ไอ้ยา โอ้โหนี่ทำไมสุดท้าย50 บาทสุดท้ายของพี่บังแล้วถ้าเข้า free spin นี่คือกรี๊ดเลยนะไปแล้วทุกคนครับ500แรกหมดโดยด้วยความรวดเร็วความไวแสง อ่ะเดี๋ยวเราไปต่อครั้งที่2ทุกคนครับ มาต่อกัน500ที่2ทุกคนครับบอกตรงเลยนะว่ามีงบประมาณแค่ 2,000 นะทุกคนครับแต่มาเติมทีละ500 500 500โยกเข้าโยกเข้าโยกเข้าทำเป็นคอนเทนต์ทุกคนครับทุน500 bet 50ตามที่ FC ขอมาทุกคนครับนะ ให้เรานึกภาพจำลองนะ เอ้ยยังไง ลงมาดิเมื่อกี้มันก็เกือบลงไม่ลงลงไม่ลงเอ้ยยังได้หนึ่งลุ้นให้เรานึกภาพจำลองนู่นครับว่าเราฝากมาแค่500แล้วเราทะลึ่งกด bet 50เลย แล้วมันเข้าไม่เข้าปะโถเอ้ย อย่าไปดูยอดรวมในการโยกเงินฝากเงินของพี่บังด้วยครับให้ดูแค่ว่าสมมุติ500นี้ แล้วมันมาหรือไม่มาเท่านั้นเองนู่นครับ โอ้โหแต่ตอนนี้บอกเลยว่าแย่โอ้โหน้ำเงินเลย500ที่2กำลังหมดไปอย่างรวดเร็ว โอ้โหคือมันตึงนะทุกคนครับคอนเทนต์นี้ตึงจริงๆ10ลงก่อนโอ้โห ทำไปได้โอ้โหหมดแล้วทุกคนครับ500ที่2ทุกคนครับเดี๋ยวไปต่อ500ที่3กันทุกคนครับ มาครับทุกคนครับ500ที่3เท่ากับว่าเราลงทุนไป 1,500 แล้วนะทุกคนเฮ้ยดอกนี้มาว่ะ โอ้เมื่อกี้250เลยว่ะ เท่ากับว่าเราลงทุนไป 1,500 แล้วทุกคน มา ดูว่ามันจะเป็นยังไงแตกต่างกันแค่ไหนกับการทยอยโยกเข้ากับพาเงินก้อนมาทีเดียว ยังไง เริ่มมาหรือยังคำนวณ combo เริ่มมาหรือยัง คำนวณ combo โอ้โหชมพูเอ้ย ยังไง ปังก็ไปพี่เขียวเปลี่ยนเป็นเจโอ้โห เวน เฮ้ยรอบนี้ดูดีขึ้นมาหน่อย มีคำนวณ combo ให้เล่นบ้างนู่นครับโอ้โห500ที่1 500ที่500ครั้งแรก500ที่2ของเราไม่มีอะไรเลยนะทุกคน อันนี้เป็น500ที่3นู่นครับ ยังไงครับ เหลืออยู่300แล้วทุกคนครับล่าสุด ยังไงครับพี่ โอ้โหไอ้10เอ้ยมึงขวางกูมั่วไปหมดเลยเนี่ย จะไปต่อหรือพอแค่นี้ทุกคนครับปั้งเข้าไปดอกนี้เต็มแผง มีต่อไหมฟ้าบ สวยงามดอกนี้ขอพี่เขียวช่องหนึ่งมาโอ้โห ทุกคนเอ้ย โอ้โห กำลังเกิดแล้วเนี่ย โอ้โหเหลือเชื่อ อ้าวรอบนี้นานหน่อยด้วยครับดึงเกมกันหน่อย ยังไงครับเริ่มเงียบครับ โอ้โหแล้วมันก็เริ่มเงียบครับ สักหน่อยไหมครับหมดแล้วครับ เกลี้ยงกิบอีกแล้วครับ500ที่3ของเราโอ้โห เหมือนจะดีสุดท้ายก็หมดอ่ะเดี๋ยวไปต่อ500สุดท้ายกันทุกคนครับ500สุดท้ายของเราด้วยครับทั้งหมดเป็น 2,000 ไปแล้วนะทุกคนครับ ยังไงครับ เปลี่ยนเป็นคิวไหมครับ โอ้โหโถ ทั้งหมดลงทุนไป 2,000 ไปแล้วครับทุกคนครับแต่จังหวะนี้ครับโล่งขนาดนี้ครับ ให้นึกภาพว่าเราเพิ่งมาเล่นครั้งแรกครับทุกคนครับโอ้ยพี่ม่วงปังก็ไปแล้วก็ free spin ก็มาแล้วนะทุกคนครับยังไม่จบครับ จบลงแล้วทุกคนครับแตกไปก่อน520พร้อมเข้า free spin ให้นึกภาพเราเติม500แรกทุกคนครับเรามีอยู่500แล้วเราเสือกทะลึ่งมาเล่น bet 50แล้วมันเข้าฟรีแบบนี้ทุกคนครับ ลุ้นรางวัลที่1กันเลยทุกคนครับดูครับว่ามันจะจ่ายเท่าไหร่ปังเข้าไปเปิดหนึ่งมาแล้วไหลไหม ไหลไหม ยังไง โอ้โหยังทุกคนยัง ปังดอกนี้980เขียวหนึ่งโอ้โหยังทุกคนมันยัง โอ้โหอีก5หมุน โอ้ย สักหน่อยดิ อุ้ย3หมุนสุดท้ายอย่าน่าเกลียดเอ้ยเอาแล้ว โอ้โหทะลึ่งมาก โอ้โหเรื่องจริงเหรอทุกคน โอ้โหเกาหัวเลยอ่ะ โอ้โหได้ 1,000 ให้นึกสภาพทุกคน ให้นึกสภาพพามา500ปั่น bet 50ทะลึ่ง เขา free spin ได้ 1,000 ครับทุกคนครับโอ้โหดู โอ้ยนี่ถ้าซื้อคือ 2,500 นะทุกคนเอาไงต่อดีกูได้ทุนกลับมาแล้วกลับอีกกำไร นิดเดียว ได้ทุนกลับมาแล้วทุกคนครับพร้อมอีกกำไร182เอาไงต่อดี ไปต่อแล้วกันนะ เผื่อมันจะมีอีกก๊อกหนึ่งให้ทุกคนครับ เผื่อโชคชะตาจะเข้าข้างพี่บังทุกคนครับ โอ้โหวันนี้ดวงไม่ดีตั้งแต่เช้าเลยเนี่ย ยังไง ยังไง ยังไงครับพี่ ยังไงครับเหลือ 1,000 โอ้โห scatter 3ตัวเหลือ 1,000 แล้วนู่นครับ แล้วดูมันดูดดูมันดูดดูมันดูด โอ้ scatter 3ตัวอีกแล้ว นั่นทุกคนครับเริ่มจะหมด ชักจะยุ่งแล้วเนี่ยโอ้โห นั่นโอ้โหเต็มแผงไปก่อน350ชักจะยุ่งแล้วทุกคนครับ งานเริ่มงอกครับ เริ่มจะงอกแล้วทุกคน ยังไง ยังไง KQJ ปั๊บสวย J ช่อง2 A J A ช่อง1 A เอ้ยได้ A ช่อง1 A ช่อง1 big win ไปดอกนี้ทุกคนครับ พี่บังคิดว่า เราควรเอา 2,000 กลับบ้านแล้วก็เอาเศษแค่นี้เล่นดีกว่าไหม ดู นั่นทุกคนจริง